เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมใช้โปรแกรมอะไรในการแต่งภาพ คลิปนี้ผมจะมาสอนโปรแกรม Lightroom ในการแต่งภาพสวยกันครับ เดี๋ยวขอพูดภาพรวมก่อน ถ้าเกิดเราพูดถึงองค์ประกอบของภาพ 100% นะครับ คือ 50% แรกครับคือการถ่ายภาพ การถ่ายภาพในการปรับ ISO ในการปรับ Speed Shutter ในการปรับรูรับแสง ทีนี้เนี่ย 50% ข้างหลังคืออะไร 50% ข้างหลังคือการแต่งภาพครับ เพื่อให้ครบ 100% เนี่ย ภาพทุกภาพผมมองว่ามันจะต้องถูกการปรับแต่ง ปรับ retouch นู่นนี่นั่น ทำทุกอย่างให้ครบทุกองค์ประกอบให้ครบ 100% ทีนี้ถ้าเกิดเป็นภาพบุคคลนะครับ เราต้องใส่ใจรายละเอียดนิดหนึ่งก็คืออาจจะต้องให้หน้าสว่าง อาจจะไม่ถึงแบบทำให้หน้าเนียนอะไรขนาดนั้น หน้าเนียนบางทีมันก็แบบมันจะดูเวอร์มันจะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ เราสรุปง่ายๆเลยทำให้ภาพมันออกมาดีที่สุดจบ คือพูดตรงๆนะผมว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยก็คงอาจจะใช้แอปในการแต่งภาพอะไรเรียบร้อยแล้วหรือว่าอาจจะใช้ฟิลเตอร์ในการถ่ายภาพถูกต้องไหมทีนี้ในกล้อง DSLR เนี่ยมันอาจจะไม่มีฟิลเตอร์ตัวนั้น แต่ว่าเพิ่มศักยภาพ เพิ่มคุณภาพของคอนเทนต์และเนื้อหานั้นนะครับ ผมเรียกงี้ดีกว่าเอาสมน้ำสมเนื้อ ตัวโปรแกรม Lightroom ครับมีฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการแต่งแบบทีเดียว แต่งแบบทีเดียวยังไงคือเราแต่งภาพปุ๊บมันจะเอา preset ของภาพนั้นน่ะ ไปแต่งทุกภาพพร้อมๆกัน อันดับแรกครับก็เปิดโปรแกรมมาเลยครับนี่เข้าไปที่ import ครับ import ภาษาอังกฤษที่แปลว่านำเข้า เราจะนำเข้าอะไรดี เรานำเข้าภาพครับนำเข้าคือโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้แค่แต่งภาพอย่างเดียวนะ เอาจริงๆ มันแต่งวิดีโอด้วย แล้ววิดีโอคือทั้งวินาทีเลยเฮ้ยผมเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งตอนเอาภาพเข้าแล้วเผลอเอาวิดีโอเข้ามันแต่งวิดีโอด้วยวิดีโอเขาแบบสว่างสวยไปคือไปตามเนื้อเรื่องอย่างนั้นเลย เดี๋ยวลองไปใช้กันดูครับ มันแต่งวิดีโอได้แต่ผมจะมาสอนแต่งภาพก่อนแป๊บนึงนะ อันดับแรกครับก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราวางไว้ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างแล้วกันที่ผมจะนำมาสาธิตในการทำคลิปคอนเทนต์นี้นะครับ Import ครับนำเข้าเลย ปึ๊บรอแค่แป๊บเดียว ไม่ได้ใช้เวลานานมาก ขึ้นอยู่กับ CPU แล้วก็ RAM แล้วก็ Hard Disk แต่ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ผมว่า ต่อมาครับ นี่คือภาพทั้งหมด ทั้งหมดมี 7 ภาพไปที่ Develop กันจริงครับ กดเข้าไปเลย ชิกกระบุยเข้าไป ทีนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนเป็นcycle between before and after view โอเค หมายความว่าก่อนแต่งกับหลังแต่ง before after ต่อมาครับ ตัวนี้ จะหมายความว่าเป็นการเปรียบเทียบภาพ ก็เราสามารถที่จะลากเพราะภาพสองภาพเนี่ยมันต่างกันยังไงไม่ได้เป็นภาพเดียวกันที่ before after นะ ต่อมาเป็นแค่ภาพเดียว แต่ปกติแล้วผมจะใช้ตัวนี้ครับ before after เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าก่อนแต่งกับหลังแต่งเนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวมาดูข้อแรกก่อนคือ temp ครับ อุณหภูมิของสี เราก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิว่าภาพเนี่ยออกมาลมประมาณไหน อันนี้ผมน่าจะไม่ได้ใช้ ต่อมาครับเป็น expose ครับ คือปรับความสว่างของภาพนั่นแหละลองเล่นดู ผมเนี่ยก็จะปรับประมาณนี่แล้วกัน สว่างธรรมดาพอ สังเกตว่ารายละเอียดเนี่ย ตรงเนี้ยเสื้อครับ แล้วก็ข้อมือด้วยรายละเอียดจะหายไป ให้มาลงที่ไฮไลท์ครับ เอาไฮไลท์ลงมานิดนึง เห็นไหม คือรายละเอียดนะครับ จะกลับมา ถ้าเกิดปกติจะขาวเกินไปแล้วก็ลงไปเลย ลงมาเรียบร้อยเห็นไหมโอเค เฮ้ยสวยอะแต่งแค่2หัวข้อนี้ก็คือสวยแล้วอะเดี๋ยวมีอีก contrast ครับ เฮ้ยแต่ปรับมาอย่างนี้ก็สวยดีนะ อย่างที่บอกครับ ภาพสวยก็คือภาพสวยครับ เราไม่ต้องมีหลักการอะไรมากครับ ถ้าเราดูแล้วมันสวยก็คือภาพสวยครับ เอาจริงๆ เดี๋ยวมีอีก shadow ครับ shadow คือเงา เออใช่ shadow คือเงา เอาตรงๆนะ เห็นอะไรคือไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเลื่อนหมดนะ เราไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวภาพมันจะเละ คุณเข้าใจไหมว่า เฮ้ยพอแล้ว แค่นี้ก็สวยละ พอ คือพอ ไม่ต้องปรับแล้วพอแล้ว เจ้าตัว Shadow นะครับ แทบจะไม่ได้ใช้เลย ผมไม่เห็นประโยชน์ของมันนะตอนนี้ ต่อไปไว้คือดึงรายละเอียดของภาพอีกครั้งหนึ่งดูก่อน เดี๋ยวดูระหว่าง โอเค สวยละ ได้แล้วได้แล้ว ต่อมาครับ black สว่างก็ได้อะ shadow ปรับลงแต่ black ก็ปรับสว่างขึ้น แล้วก็ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ ที่ใช้เลยคือ sharpen ครับ sharpening คือความชัดครับ ความละเอียดของภาพมันใช่ มันภาพขนาดใหญ่ 18 ล้านพิกเซล แต่ว่าความชัดความคมของภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเลนส์ด้วย แล้วถ้าเกิดเลนส์มันไม่ได้คมมากขนาดนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าโกงความคมนะครับ เพื่อความครบองค์ประกอบความสมบูรณ์ของภาพอะคุณเข้าใจไหม sharpen ครับ ผมอาจจะไม่ได้ใส่เยอะมากขนาดนั้น ผมก็ใส่ประมาณสัก นี่ก็ได้ไม่ถึง 50 40 ประมาณนี้เห็นไหมซ้ายกับขวาก็จะต่างกันเลย นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วหนึ่งภาพ คือในการทำงานนะครับ ถ้าเกิดแค่ 2-3 ภาพเนี่ยผมว่ามันกระจอกมันง่ายมากแป๊บเดียวเสร็จ แต่ถ้าเกิดมีประมาณ 100 ถึง 200 ภาพนะครับ มันจะต้องทำเสร็จแล้วก็แบบเฮ้ยพักก่อนพักก่อนแป๊บนึง เราควรจะพัก คุณควรจะมีเวลาให้กับตัวเองครับ ผมเลยมีของอร่อยๆมาแนะนำแล้วกัน เป็นยูนิฟครับ เติมความสดชื่นแล้วกัน นิดนึง น้ำผลไม้ครับ ผมอาจจะดูแลตัวเองไปนิดนึง แต่มันก็มีความสุขดีนะ ที่มันแบบเราได้ดูแลตัวเอง นี่ครับ เจาะดื่ม ถ้าเกิดเป็นน้ำผลไม้ที่แบบเย็นๆนะโอ้โห ของจริง คือมันสดชื่นอ่ะ พร้อมทำงานต่อเลยแต่เอาจริงๆผมกินแล้วผมก็นอนอ่ะพรุ่งนี้ค่อยทำเอ็บอกลูกค้านะลูกค้าตกใจ คือคุณแต่งภาพหนึ่งภาพใช่ไหมการตั้งค่าต่างๆเลยอยู่ที่หนึ่งภาพคุณสามารถที่จะก๊อปการตั้งค่าเนี่ยไปลงที่ภาพแต่ละภาพได้ นี่คือข้อดีของโปรแกรม Lightroom ง่ายๆเลยมาตรงนี้ครับ เลือกภาพที่เราต้องการจากนั้นครับกด Shift ครับดูให้ดีก่อนนะครับว่า Shift ยังอยู่หรือเปล่า กด Shift ค้างไว้แล้วก็เลือกภาพครับผมอาจจะไปด้านขวาก่อน จากนั้นกดที่ Sync ครับอันนี้เป็นการตั้งค่าต่างๆว่าคุณได้ทำอะไรไปบ้างไม่ต้องสนใจครับกดที่ Synchronize ครับกดเข้าไป ปุ๊บเรียบร้อย ภาพนี้หมายความว่าภาพเนี่ยครับ ที่คุณทำไว้ก่อนนั้นเนี่ยการตั้งค่าทุกอย่างถูก Copy แล้ววางมาอยู่ที่ภาพนี้ไว้เรียบร้อยแล้วง่ายมากๆทีนี้ครับก็สามารถแบบยิ้มได้เลยภาพ100ภาพที่คุณทำอ่ะ คุณก็ วางเรียบร้อยเสร็จภายในไม่กี่คลิกแต่ถ้าเกิดมองแล้วภาพเนี่ยดูสว่างหรือว่ามืดจนเกินไปนะครับเราก็สามารถที่จะปรับมาตั้งค่าอีกทีหนึ่งเป็นรายกรณีไปง่ายดีดังนั้นนะครับเวลาถ่ายภาพนะครับในการปรับรูรับแสงก็ดี ISO ก็ดีหรือว่าจะเป็น Speed Shutter นะครับควรจะใช้โหมด manual เพราะว่าอะไรเวลาที่คุณใช้โหมด auto เนี่ยเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างใช่ไหมเพราะว่ามัน auto มันคำนวณมาคือคอมพิวเตอร์อ่ะมันคำนวณมาเอาจริงๆนะคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ฉลาดมากขนาดนั้นพอมาแต่งรวมกันปุ๊บ เอาละเนี่ยคือปัญหาคุณก็ต้องมานั่งดูว่าภาพมันเป็นแนวเดียวกันป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ manual เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเวลาที่เราถ่ายอ่ะคือจะเป็นสภาพแสงเดียวกันเวลาแต่งก็คือพร้อมๆกันทั้งหมดเลยต่อมาครับ กดที่เดิมนะแล้วก็ กด Shift ครับกดตรงนี้แล้วก็ Sync แล้วก็ Synchronize ปุ๊บ เรียบร้อยภาพก็จะออกมาสวยงามเครื่องประดับที่เอวนี่คือแบบ ชัดเป๊ะเลยก็จะมี before after ให้ดูเนาะให้ดูขำๆโอเคมาขั้นตอนในการ export ภาพครับเอาภาพออกมาไปใช้ลงโซเชียลแป๊บอันดับแรกก็ไปที่ library ก่อนครับแล้วก็เลือกทุกภาพเลยคุมทุกภาพเลยครับ เลือกทุกภาพเลยหรือ Ctrl A ก็ได้อะต่อมาครับเมื่อกี้เรา import ใช่ไหม เรา export ไงง่ายดี export ครับแล้วก็นี่ครับ shoot ไปไว้หน้า desktop นะ ผมจะเลือกตรงนี้เลยเลือกโฟลเดอร์ครับให้ตั้งชื่อเป็นเลข0แล้วกัน ผมไม่รู้จะตั้งเป็นเลขอะไรเลข0นะง่ายดีแล้วก็ export มาแป๊บเดียว ใช้เวลาก็ขึ้นอยู่กับ CPU ขึ้นอยู่กับการ์ดจอแรมแล้วแต่คอมแรงแค่ไหนก็เท่านั้นตามนั้นโอเค เสร็จเรียบร้อย ภาพออกมาแล้ว นี่คือภาพทั้งหมดครับที่ผมแต่งภาพมา ก็สามารถนำไปลงโซเชียลได้เลย สวยงาม โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนในการทำภาพหรือว่าอะไร อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ